GrabFood Mega Sale Make a Wish วันนี้ค่ะ
ครับ
อืม
เต็ม
ยาวมาก ไปค่ะไปไปลูก
ครับผมเราก็จริงๆเราร่วมงานกับ Grab เนี่ยหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้เนี่ยเราได้มาออกอีเวนต์ครั้งแรกกับ Grab เลยนะครับผมแล้วก็ดีใจแหละครับก็ Grab ก็น่ารักนะครับที่เชิญพวกเรามาก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณนะครับ
ใช่ อืม ครับ
จริงๆมันมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับงานนี้
โอ้โฮจริงๆ
Make a Wish
โหมี
โปรโมชันนะครับอันแรกเลยเนี่ยคือลดสูงสุดเนี่ย80% แล้วก็ส่งฟรีแล้วก็ลดเนี่ย16บาทแล้วก็อาหารหลายๆอย่างที่แบบว่า
80% 19 บาท
เออ 19 บาทใช่โอ้เมื่อกี้เห็นมีอะไร9บาทด้วยนะ
ใช่ โอ้เออใช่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 จำชื่อเมนูไม่ได้มี9บาทก็คือวันหนึ่งอะสามารถสมมติ3มื้อใช่ปะ
ใช่ไหมๆ
นะฮะ
กินไปเลยทั้ง3มื้อเลย19บาทเออใช่
อา ใช่ครับก็ยิ่งสั่งเยอะยิ่งคุ้มเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเหมือนแบบเวลาเรากินกันหลายคนอะโพรโมชัน
อืม ใช่
Grab เขาก็มีเยอะให้อยู่แล้วใช่
ใช่แล้วยิ่งใครเป็นแบบว่าเนี่ยครับอะไร นะเออเกม
Grab Unlimited
Unlimited ก็ได้ส่วนลด
ส่งฟรีด้วยส่งฟรีด้วยแล้วก็ส่วนลดใช่
ใช่
ครับ
on top ไปอีกใช่
ใช่ก็เยอะมาก
ปกติเคยแบบแอบสั่งบ้างไหมเราสองคน
อะไรนะครับ
เคยแอบสั่งบ้างไหมกับทาง
โอ้ไม่แอบสั่งอะสั่ง
ไม่แอบ สั่งตลอดเอาจริงเมื่อวานผมก็สั่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนคือชอบ
<laughs> ใช่
Grab หลายๆอย่างก็คือร้านอาหารเยอะแล้วก็มีโพรโมชันตลอดแล้วก็
อืม
Grab เนี่ยเวลาที่เราหิวมากๆเนี่ยเขามีให้เลือกด้วยนะว่าแบบส่งแบบไวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ใกล้ที่พักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ๆก็คือแบบดีมากๆอย่างเงี้ยครับใช่
เรียกว่าบอก
จริงๆมันสะดวกขนาดไหนเวลาใช้บริการ Grab ที่แบบว่าเอ้ยโทรกดสามารถกดสั่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ง่ายมากครับก็บันทึกที่อยู่กดสั่งตัดบัตรเลยอ๋อแล้วจริงๆมีโพรโมชันร่วมบัตรด้วยนะก็หลายๆธนาคารใช่ครับก็ดีเลย
on top ไปอีก
เรียกว่ามีโปรโมชั่นเยอะแบบนี้เอาใจสายกินอย่างเราสองคนเลย
โอ้โฮแน่นอนครับผม
ใช่ แล้วยิ่งช่วงนี้ฝนตกบางทีขี้เกียจออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวออกไปเสี่ยงฝนตกอีกก็สั่ง
อา
Grab เข้ามาให้เขามาส่ง
ใช่ครับ
ใช่
ง่ายมาก
อ่ะฝากค่ะ
อา
โปรโมชั่นดีๆจากทาง Grab ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากโปรโมชันดีๆจากทาง Grab ด้วยนะครับเพราะว่านี่เป็น4ในรอบ4ปีเลยของก็งานยิ่งใหญ่มากก็ยังไงก็ฝาก GrabFood ด้วยนะครับผมรับรองว่าคุ้มแน่นอนครับก็คือสะดวกอะครับเราไม่ต้องออกไปแบบไปร้านเองก็คือสั่งกินอยู่ที่บ้านสบายๆนะครับผมก็มีร้านดังเนี่ยเยอะแยะมากมายยังไงก็ฝาก GrabFood ด้วยนะครับผม
ครับ
เพิ่งกลับมาจากแฟนมีตที่ฮ่องกง
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เป็นไงบ้างฮะกับการไปแฟนมีตครั้งนี้ในหลายๆครั้งในรอบในหลายๆรอบ
โอ้โฮ
ในปีนี้
เอาจริงเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งครับที่แบบว่าเราได้ไปแบบ
อืมทุกครั้ง
fan meet ที่ต่างประเทศก็แฟนๆแต่ละที่เนี่ยก็ให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็แฟนๆแต่ละที่เขาก็จะมี signature ของเขาเหมือนกันซึ่งเราก็ดีใจทุกครั้งที่ได้แบบไปหาแฟนๆเพราะว่าปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแฟนๆก็จะแบบบินมาหาเราอย่าง LL เนี่ยก็ที่ไทยอะไรเงี้ยก็เหมือนสิ้นปีนี้เราก็เหมือนเรา
อืม ใช่
on tour เยอะหน่อยซึ่งเราก็ดีใจมากๆครับที่แบบได้ไปหาแฟนๆต่างชาติทุกคน
ครับ
เรียกว่าขนความเซอร์ไพรส์ไปฝากแฟนๆกันเลยทีเดียว
แน่นอนครับทุกประเทศทุกเมืองเลยครับที่เราไปใช่ก็นั่นแหละแฟนๆก็ให้การต้อนรับดีมากน่ารักทุกประเทศเลยครับใช่
มี moment พิเศษอะไรไหมฮะกับที่ฮ่องกงครั้งนี้ที่ไปมา
moment ส่วนมากจะเป็น moment กันเองมากกว่า
อา
อ่า skinship บนเวทีกันเอง
เหมือนเราไปเที่ยวไม่หมายถึงเวลาไปเที่ยวมัน
อา
ไหว้พระ
ใช่มันเป็นหลายๆประ
อืม
คือหลายๆประเทศอ่ะบุ๊กกับฟอสอะเคยไปกันครั้งแรกแล้วแบบมัน
เออ
อืม
จะมีความตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปเที่ยวบ้างช่วง
อืม
free day อะไรเงี้ยช่วง free time อะไรเงี้ยใช่
อืม อืมใช่ครับ
ครั้งนี้ไปฮ่องกงมีถือโอกาสไหมที่นั่นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะ
มีอะไรนะครับ
นี่
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเออมีไปขออะไรบ้างไหม
อ๋อใช่ๆครับ ก็เอาจริงมีไปขอนะครับแบบเออก็แบบเออเราก็ได้แบบวัดกังหันเนาะเออก็แบบเออเราก็แบบก่อนที่เราจะบินไปเนี่ยเราก็เออบอกพี่เขาว่าเออผมอะอยากไปวัดเออวัดกังหันนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไปแล้วก็
อืมแล้วก็หา
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเราก็ขอไว้แล้วแหละทั้งผมทั้งบุ๊คอะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติเราสองคนเชื่อไหมเรื่องสายมูแบบเนี้ย
โอ้
เวลาขอเชื่อแน่นอนครับ
เชื่อแน่นอน
มันต้อง sync กันก่อนเชื่อครับผม
ต้องเชื่อเชื่อเชื่อเลย
เชื่อครับ
เออเชื่อเลย
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บุ๊กกับฟอสจะใส่ไอ้สายสิญจน์อ่ะ
ได้แดงเหรอ
อา
เออสายแดง
อาสายสิญจน์แดงเออผม
ใช่แต่ช่วงนี้เออมันแบบทำงานก็ถอด
ใช่ ใช่เอาไว้ใต้หมอนอะไรอย่างงี้ใช่
ไว้ใต้หมอน
เคยรู้สึกว่าพอขอแล้วมันมีกำลังใจในการทำงานได้ตามที่เราเคย
มันก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวอะครับที่แบบว่าที่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราก็เออ
อืม
ไอ้เราก็ต้องตั้งใจทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าตรงนั้นมีเรื่องดวงมาเสริมผมว่าก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมัยนี้นี่นอกจากความสามารถหน้าตาดีไม่พอแล้วมันต้องมูเพิ่มแล้วเออต้องมีดวงด้วยนะครับผมใช่ซึ่งวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่แบบเราอยากไปกันมาตลอดเลยก็เออก็ได้ไปแล้วก็ดีใจใช่
ต้องดวงต้องดวง อืม ขอพี่เขาไป
เราสองคนมูอะไรเป็นพิเศษคะ
โอ้โฮ
โอ้
ก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษครับเออใช่ก็เรื่องงานครับก็
ก็เรื่องงานเนาะเป็นหลักใช่
หลักๆก็อยากให้งานมันไปได้ดีอย่างเงี้ยครับใช่
ความรักไม่ขอบ้างเลยเหรอ
ใช่
อะไรนะครับ
ครับ
ไม่ขอความรักบ้างเลยเหรอ
ความรักเหรอครับขอทำไมครับมันรักกันดีอยู่แล้วเออ
อ๋อ อันนี้ยังไงดียังไงดียังไงว่าสิ
เราไม่ได้ เราไม่ได้เกลียดกันสักหน่อย
เดี๋ยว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 เขาต้องขอเคลียร์ก่อน
เออก็คือ
พี่เขาอาจจะหมายถึงความรักอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าแต่คุณ
อ๋อ ผมหมายถึงแบบว่าเราสองคนน่ะกลมเกลียวกันอยู่แล้วแบบหยินหยางอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อ ใช่
ใช่ อะไรนะครับ
นะครับ
ก็
อาอะไรนะครับ <chuckles> ขอโทษครับ
เรา
ครับ
ครับ
ความรักดีแสดงว่า partner ข้างๆของเราก็คือดี
ดีครับดี่เราสองคนก็
ใช
ปรับตัวกันมาค่อนข้างเยอะซึ่งตรงตอนนี้ก็ลงตัวแล้วมากๆก็อยากให้เราสองคนเนี่ยก็ยังเป็นอย่างงี้กันต่อไปก็ทำงานรักกันอย่างเงี้ยครับใช่ทะเลาะกันต่อยกันเลยครับอย่างเงี้ยหลอกๆๆๆรักกันดีตี
เอาล่ะ
เป็นสโลแกนอยู่แล้วฮะ
กันตาย ใช่ครับใช่
คอนเซ็ปต์ของคู่เรา
ใช่
ใช่ครับคู่อื่นเขารักกันปานจะกลืนกินเรารักกันไปตีกันไปครับ
รักกันดีตีกันตายโกรธกันง่ายหายกันเร็วครับ
ใช่ อา สุดยอดสุดยอด
เราประทับใจตรงไหนของกันและกันบ้างคะ
อันนี้สัมภาษณ์อะไรครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปกติมันจะต้องสัมภาษณ์ว่าเออมีงานอะไรปีหน้านู่นนี่นั่น
เออ เดี๋ยวตบท้ายเดี๋ยวตบท้ายอันนี้แบบ
อ๋อ
insight ก่อน
อ๋อ
ไอ้ได้ส่วนตัว
อาคุณแบบ
นะฮะ
อะไรนะ อาคุณแบบว่าโดนเสน่ห์อะไรของผมดึงดูดครับผมเนี่ยนี่คือคำถามที่เขาถามคุณเลยนะ
โอ้โห
อ้าวคิดหนักเฮ้ยอย่าคิดยากดิวะเพื่อน
อะไรนะครับคำถามว่าอะไรนะครับขออีกทีนึงฮะ
<laughs>
จำไม่ได้แล้ว
เอา
ไม่ฟอสเขาก็เป็นเพื่อนแหละเป็น
อา
เราใช้คำว่าเพื่อนแหละครับเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันมาผ่านทั้งทุกข์ทั้ง
เออ
ถูก
ทั้งทุกข์ทั้งสุขมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากใช้คำว่าเพื่อนนี่แหละครับก็เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันครับใช่แต่ว่ามันก็มีนั่นแหละจังหวะหนึ่งบางทีเราก็มีทะเลาะกันบ้างนู่นนี่นั่นเราก็ต้องปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง
อืม อา เออ ใช่ ใช่แต่ว่าเราทะเลาะกันเนี่ยมันปกติอยู่แล้วเวลาคนเราทำงานใกล้กันมากๆเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราไม่ได้เกลียดกันคือเราแค่อยากให้งานมันออกมาดีแค่นั้นเองครับเราเลยต้องแบบเพื่องานเฉยๆเราทะเลาะกันเพราะเรื่องงานล้วนๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยครับใช่สุดท้ายแล้วเราก็จับมือกันไปเหมือนเดิมแค่นั้นเองเพราะว่าเราคุยกันรู้เรื่องใช่
อืมใช่
ยิ่งตียิ่งรักกัน
ครับผม
<chuckles>
ขอกลับมาเข้าเรื่องงานนิดนึงอะ
อ่ะทำให้งานเรื่องแฟนมีตแต่
ครับ
ครับ
ของ
เราสองคน เนี่ย
Only Friends
ใช่ครับ
มันจะมีลักษณะแฟนมีตที่ต้องไปเปิดตลาดยุโรป
อา
อ่า
อาเดี๋ยว
ใช่ไหมเพราะว่ายังไม่มีคู่อื่นเคยไปเลย
จริงเหรอครับ
เราเป็นคู่แรกของ
ใช่
GMMTV ที่ออกยุโรปเลยนะจริง
จริงเปล่าครับเนี่ย โอ้โฮ
อ่ะยังไง
นี่ผมได้รับเกียรติอย่างสูงเลยเหรอเนี่ย
เออ
อ๋อขอบคุณมากครับเอาจริงก็ไม่ได้รู้ว่าแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าวันหนึ่งเราจะไปได้ไกลขนาดนั้นก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอยแบบ
อืม ครับ
support อะไรก็พวกเราสองคนก็ดีใจมากๆครับผมใช่แล้วก็มีเดี๋ยวเราจะมี on tour Only Friends ด้วยกับนักแสดงทั้ง6คนก็
ใช่ ฝากติดตามเนาะอืม
ฝากติดตามแต่ว่าที่แรกนะครับก็คือที่ญี่ปุ่นนั่นเองใช่
ใช่ ไซตามะ
ใช่ไซตามะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกหลายๆที่เลยแต่ว่าเดี๋ยวรอ official ประกอบ
รอ Official แล้วกันรอ Official
แต่ส่วนใหญ่มันก็คืออยู่ในแถบเอเชียนะพอไปยุโรปอันนี้เป็นคนพูดกับในยุโรปนะ
ประกาศ
ครับผม
เราต้องมีเตรียมความพร้อมยังไงเพราะมันอาจจะแตกต่างจากพื้นฐานของชีวิตคนเออ
เราก็ต้อง fitting ชุดไงครับ เราต้อง fitting ชุดไปถ่ายรูป
อ่ะ <laughs> มา
<laughs> หลักๆเลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็นั่นแหละครับโชว์แล้วก็มี ต้อง ก็ต้องมีจริงๆมันก็พิเศษทุกที่แหละครับแต่ว่าเราก็พยายามดัดแปลงให้โชว์แต่ละที่มันก็
ให้เข้ากับ
ใช่มีความแตกต่างระหว่างสถานที่วัฒนธรรมเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เอาจริงผมก็ลุ้นเหมือนกันนะแบบเออคือเราก็ไม่เคยแบบออกโซนเอเชียอย่างเงี้ยแบบเอาจริงไปยุโรปนี่เราก็ตื่นเต้นมากๆเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออมันจะเป็นยังไงแบบเออจะแบบจะมีแฟนๆมาหาไหมอะไรเงี้ยเราก็แอบเออตื่นเต้นเหมือนกันครับแบบ feel เหมือนแบบ
อืม ใช่ ใช่ใช่
เหมือนตอนขึ้นคอนเสิร์ต LL ครั้งแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับนี่ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆนะฟอสและบุ๊คใช่
อืม ใช่
ยุโรปมันต้องบินหลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะถึง
น่า อิตาลีน่า16-17นะครับถ้าจำไม่ผิดใช่
นี่ก็เป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้ไปอิตาลีกันเนาะ
โอ้ใช่ครับนี่อันนี้
ของฟอสก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
แสดงว่าต้องมีฐานแฟนคลับที่นั่นเยอะพอสมควรเลยมันถึงจะ
ก็สงสัยเหมือนกันเอาจริงๆตอนที่แบบ
สงสัยเหมือนกัน
Only Friends แบบมันขึ้น Trend ไง
เออสงสัย
เออไปขึ้น Trend แบบอิตาลีอันดับ2อย่างเงี้ยพวกผมก็แบบงงกันมากว่าเออคือ
ใช่
อ่ะ
โซนนู้นเขาอาจจะชอบซีรีส์ที่แบบว่ามีความ
เนื้อหามันทัชใจเขา
อะไรอย่างงี้ใช่ใช่ใช่ครับ
มีความ realistic นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ต้องเตรียมขนเซอร์ไพรส์ไป
อ่า
ต้อนรับแฟนๆเลยไหมคะ
อ่า ความเซอร์ไพรส์ต้องเซ็กซี่ไหมฮะถ้าไปถ่ายทางโน้น
อะไรนะครับโอ้โฮ
ความเซอร์ไพรส์ต้องเซ็กซี่ไหมครับไปถ่ายทางโน้น
เซ็กซี่เหรอครับ เอา cute แล้วกันนะเดี๋ยวไปแบบ cute ๆแต่ว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับอะไรเงี้ยผมแบบมีเซอร์ไพรส์ทุกที่ส่วนใหญ่ผมค่อนข้างดิ้นสดด้วยครับผม <chuckles> ใช่ครับ
พูดถึงงานใหญ่สิ้นปีนี้อ่ะสตาร์ลิมปิก
เออใกล้ๆจะถึงแล้วสตาร์ลิมปิก
สตาร์ลิมปิก
อ๋อ
มีความพร้อมยังคะ
เป็นไงครับสตาร์ลิมปิก
สองคน
นี่นักบาสท่านหนึ่งของเรา
ช่วงนี้ ครับก็ซุ่มซ้อมอยู่ครับช่วงนี้ครับเน้นเท่ไม่เน้นลงนะ
นักบาส เออแต่ลงไปเราต้องได้ซีน
เอาท่าไปสวยท่าสวยไปก่อน
ใช่ครับเน้นท่าไว้ก่อน
ที่
เออ
ไม่หรอกครับไม่ก็
สองคนเล่น เล่นกีฬาประเภทเดียวกันไหม
คือ ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าผมไม่เคยเล่นกีฬาเลยเพราะฉะนั้น
แล้วเธอเข้ายิมบ่อยนะ
ใช่ครับผมทั้งวิ่งปั่นจักรยานเล่นฟิตเนสแต่ผมไม่เล่นกีฬาเลยอะไรเงี้ยผมไม่เคยเล่นกีฬาตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับผม train ตัวเองเพื่อเป็นโค้ชเรียบร้อย
อ้าว
ไม่คุณไม่เล่นกีฬาแล้วคุณไปเป็นโค้ชนี่ทีมไม่
เออยิ่งไปกัน
ฟุตบอล 10 ฟุตบอล11คนนี่จริงๆต้องมีกองหน้ากองกลางกองหลังประตูใช่ไหมถ้าผมเป็นโค้ชนะ
ทีมไม่ อ่าใช่
กองหน้า10คน
ยังไงก็เข้า
ยังไงก็เข้า
แล้วเขายิงเขาเราอ่ะ
มีโกคนหนึ่ง
ช่างมัน
ฝากใจไว้
ณนนท์
ณนนท์
นั่น
ณนนท์รับคนเดียว
ไว้ใจนั่นได้นะ
ณนนท์ทีมไหนไม่รู้ตอนนี้นี่นะครับเป็นไงครับ
อนนท์ทีมเรา
เอาทีมเรา
เออ
ผมเกิดแน่นอนทางโค้ช ครับผม
ครับ
ช็อต feel ไปเลยช็อต feel ไปเลย
มี part คอนเสิร์ตด้วย
เอามี part คอนเสิร์ตด้วยในสตาร์ลิมปิก
ใช่ครับมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
อ่า
เชิญพี่ซ้อม
ใช่สิ
หยอกหยอกหยอก มีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตด้วยสำหรับแฟนๆที่ได้เข้ามาดูแล้วก็มี
มีครับมี
stream ด้วยยังไงก็สตรีมมิ่งด้วยยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมก็มีโชว์ให้ทุกคนดูแน่นอนแล้วก็รับรองว่ามีคอนเทนต์ให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนเพราะว่าพี่ๆน้องๆนักแสดงของเราทุกคนเนี่ยมืออาชีพทุกคนนะครับผมใส่กันเต็มที่แน่นอนนะครับผมใช่
ครับ
นี่แข่งขันจริงจริงจริงจังๆเลยใช่ไหมไม่ได้เป็นการแสดง
ไม่ใช่การแสดงครับผมคนอื่นนะให้เขาแข่งกันไปนะครับเดี๋ยวผมทำคอนเทนต์เอง
อ่า เออ
ผมเน้นฮาแล้วกันผมเน้นเข้าร่วมแล้วก็ไม่เน้นเข้ารอบเลยเขาเล่นอะไรไม่เป็นเลยครับผมจริง
อ่า มุกว่าไงนี่ขอหนึ่งคอมเมนต์สิมุกว่าขอหนึ่งคอมเมนต์สิ
อะไรนะครับ
กับเนี่ย
สนใจเอาผมเป็นโค้ชบาสไหม
อ่า
ไม่เคยดูบาสด้วย เดี๋ยวสั่งยืนหน้าเลย
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่รู้ด้วยมีตำแหน่งอะไรบ้าง
เดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้ฟอสนั่งกินข้างสนามดีกว่า
เอาน้ำผึ้งมะนาวด้วยเพราะว่า
น้ำผึ้งมะนาวด้วย
เดี๋ยวผมต้องเชียร์คุณ
ให้จอร์จเขาเป็นกัปตันทีมดีแล้ว
เอาจอยเป็นกัปตันทีม
จอร์จเป็นกัปตันทีม
เราเล่นตำแหน่งอะไรรู้ไหมรู้ยังเราเล่นอะไร
ตอนนี้จอร์จวางแผนมาให้ผมยิง3แต้มอย่างเดียวเลย เราก็
ก็คือเซนเตอร์
ใช่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะยิงไม่เข้าก็เลย ไม่ฝึกแล้ว3แต้มไปฝึกท่าดีกว่า <laughs> เราเล่น
อะไรนะดังงี้ปะ
โอ้ดังไม่ถึงอยู่แล้ว
อ๋อดัง
โอเค
ครับผม
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบัคุณครับ
บ